Vilka fina blommor.
Mm.
Ja.
Och där finns en till!
Ja, och där också. Titta.
Mm. Mm.
Titta, har ni sett? Det är vårtecken.
Mm. Mm. Men inte den här, mamma.
ดอกไม้
Wow, testa! Kolla!
Ja.
Va? Kolla där! Jag ser inte. We're going to make.
Fina.
These are the crazy.
บรรยากาศดี แต่หนาวเด้อจ้า วันนี้ไม่มีแดด เดินเล่นออกกำลังกาย เมื่อกี้ก็เอาขยะลงมาทิ้งพร้อมพี่น้อง ถ้าได้ลงมาก็เดินตัว
Mamma,
จ๋า
jag går så snabbt.
คุณนะควรพี่น้องเอ้ย
Vroom, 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 vroom.
หนาว <coughs> คิดว่าอีกบ่กี่วันหิมะก็ตกลงมาอีกคือเก่าพี่น้อง ถึงจะเดือนสามมันก็มีหิมะตลอดล่ะ อยู่ทางสแกนดิเนเวียนเนี่ยพี่น้องคะอีกหน่อยว่าอยากกินไอติมว่าสั่นว่าจะหาซื้อไอติมซื้อไอเป็นไอศครีมเป็นกล่องจังซี่นะมากินบ้านเนาะจ้ะเนาะ Oj, vad fina.
Mm?
Vad fina. Vad är det då? En, en postservett.
Ah, ah.
Ja. ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ Jättekallt ute หนาวมาพี่น้องหิมะเริ่มจะมาอีก ไปซื้อของที่ห้างมาแล้วจ้ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโคนไอศครีมนะจ๊ะ เป็นโคนไอศครีมอยู่ในนี้มีสิบแท่ง เดี๋ยวจะกินกับไอศครีมกับลูก อันนี้ก็จะเป็นโคลาซอสจ้ะ โคลาซอส Vad har vi här då?
Vi har sallad.
เออจะมีสลัด isbergsallad นะจ๊ะ Ja.
Älskad till,
Vad har vi här då?
till mm,
Mais
majs.
แล้วก็มีข้าวโพดกระป๋อง
Majs. Den lilla majs.
เด็กน้อยอยากกินอันไอศครีมจ้ะ เขาเลยเล็งแม่จักหน่อย
Och vi har papper.
อ่าไว้ให้ดอง
Bacon. Bacon.
เบคอน ซื้อเบคอนมาสองแพ็ค <coughs> โอ้ยเจ็บคอแล้วก็แอกุ้งกุ้งนี่กี่ร้อยกรัมเนาะอ้าวมาเขียนบ่หรือมองมาเห็นพี่น้องซื้อกุ้งมาถุงหนึ่ง ซื้อกุ้งมาถุงหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็ไอศครีม
Ice cream! Den smälter.
เอ่อ saltad karamellglass
Wow!
จะเป็นคาราเมลผสมเกลือด้วยเนาะจ้ะเนาะโอ เคค่ะ
Och den smälter också.
เอาเด็กหน่อยล้างมือแล้วเด้อจ้ะ
Men så gott.
Ni har tvättat händerna, eller hur?
Ja,
Yeah.
jag har gjort det.
ใส่เขากินตอนนี้เลยจ้ะพี่น้อง
Ser ni? Jag som också.
จะเอานี้ออก ไม่ได้ตั้งฉากนะคะเพิ่งเข้ามาบ้านเลยค่ะ Vill du hålla i den?
Yep.
Vill du hålla i den? เปิดใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
Wow, det luktar så gott.
It looks like an ice cream.
Mamma, mamma, jag så här.
This is, this is ice cream.
Yep.
Yeah. Det är våffla.
Yeah. It looks like a waffles.
Det står så här, våffelstrutar.
A waffle scoop
Mm.
Mm.
It's so beautiful. It's so yummy.
ขนาดหนาวข้างนอกเนี่ยยังจะละลายแล้วพี่น้องเอ้ย
Cool.
Mm.
Man får smälta. Även det är kallt ute.
<laughs> Då smälter den.
Ja.
Som en sol.
Du får hålla i den så länge.
Ja.
Jag visar den på som.
Kolla. Det, det smakar så gott.
Mm.
<laughs>
Oj.
Wow.
อันนี้ก็ของลีน่าอ่ะ varsågod
Ah.
ให้ท่านผู้ชมกินน้ำ
Så gott.
It looks like an ice cream truck.
Mm.
You are the
Eh.
good, Mom.
Oh, thank you.
I want to love you and sister and mom.
Yeah, we love you too.
This
Det, luk- det smakar så gott, mamma. Det smälter.
Ja. Varsågod. นี่ก็ของวินวินจ้ะ
Nam.
จะมีรสชาติเข้มเป็น salta karamell เนาะจ้ะ Mamma också.
Mm.
แม่ก็สิกินน้ำละ
Det smakar så gott.
Yummy.
หิมะกำลังจะเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มตกมาอีกละแข้งแพ้อากาศง่ายอยู่ <laughs> อัสมงอัสมาอืม
Mamma, var står den?
Vilken?
Jag menar den här såsen.
Oj. Nej.
Mm.
Kolasås står det.
Mm.
Kolasås. ซอสโคลา อืม ยืมกระดาษน้ำลีนา Och mamma tar lite papper från dig. Tack. เราจังเก็บอันเนี้ย Nej, gott.
It's so very good and sweet.
Mm. Det smakar lite salt också.
Ja.
Det står saltad karamell.
Ja.
เป็น อืม เป็นคาราเมลผสมเกลือน้ำน้ำจ้ะ
Vi kan ta mera glass.
อืม
No, no. So yummy.
อืม อืม bra.
It's so yummy I eat.
อืม
Mamma, kolla, den åkte ner.
อืม ซื้อมากินบ้าน <coughs> รับกินนั้นน้ำบรรยากาศอยู่บ้านเฮากินอยู่ร้านกับเสียงคน เสียงคนนั้นอยู่ห่างเนาะจ้ะเนาะ Gott.
Mm.
อืม
Det smakar så gott.
อืม bra.
Kan vi titta mer T V med den?
อืม
Mamma?
เนาะเมนแม่ตายไปแล้วเนาะจ้ะเนาะจะให้ลูกกินเจ้านี่แช่ตู้แข็งเลยอันนี้เก็บไปเขากินมื้อหลังพี่น้องหลังจากเลิกเรียนอหย่างนี้เนาะนานๆที่ก็ได้ซื้อจังซี่โอเคค่ะพี่น้อง
Bye bye.
บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่.
Hej då.